สามร้อยหกสิบห้า วันจากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ เก้า สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบสี่ โดยธรรมชาติและการเรียกของพระเจ้า มนุษย์เป็นผู้มีศาสนา เพราะมนุษย์มาจากพระเจ้า และกำลังมุ่งไปหาพระเจ้า มนุษย์ไม่อาจดำเนินชีวิตเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าเขาไม่ดำเนินชีวิตร่วมกับพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบห้า พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ขึ้นมา เพื่อดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์ที่เขาจะพบความสุขได้ เมื่อข้าพเจ้าออกจากตนเองโดยสิ้นเชิงเข้าสนิทกับพระองค์ ข้าพเจ้าก็จะไม่มีวันพบความทุกข์และความยากลำบากอีกเลย และชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหมดจะสมบูรณ์และเต็มด้วยพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบหก เมื่อมนุษย์ฟังข่าวสารที่สิ่งสร้างบอกและฟังเสียงมโนธรรมของตน เขาก็อาจเข้าถึงความมั่นใจได้ว่ามีพระเจ้าผู้ทรงเป็นต้นเหตุและจุดหมายของทุกสิ่ง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบเจ็ด พระศาสนจักรสอนว่าอาศัยความสว่างตามธรรมชาติของเหตุผล มนุษย์สามารถรู้จักพระเจ้าแท้จริงหนึ่งเดียว ผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างและเจ้านายของเราได้จากผลงานของพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบแปด เราอาจกล่าวถึงพระเจ้าได้ โดยเริ่มจากความดีบริบูรณ์หลากหลายของสิ่งสร้างต่างๆ ซึ่งเป็นความเหมือนกับพระเจ้าผู้ทรงความดีบริบูรณ์ไร้ขอบเขต แม้ว่าวิธีพูดของเรากล่าวถึงพระธรรมล้ำลึกของพระเจ้าได้ไม่ทั้งหมด หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบเก้า สิ่งสร้าง ถ้าไม่มีพระผู้สร้างแล้ว ย่อมอันตรธานหายไป เพราะเหตุนี้ ผู้มีความเชื่อจึงรู้ว่า ความรักของพระคริสตเจ้าผลักดันตน ให้ช่วยนำแสงสว่างของพระเจ้าผู้ทรงชีวิตมาให้ผู้ที่ไม่รู้จักพระองค์ หรือละทิ้งพระองค์ไปแล้ว สามร้อยหกสิบห้า วันจากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า